Chào các bạn สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาในบทที่ห้านะครับ ใน Dialogue สามนะครับบทสนทนาที่สามเรื่องของแองเจลา hỏi đường đến chùa Một Cột นะครับความหมายก็คือแองเจลานะครับ hỏi ก็คือถาม đường ก็คือทางหรือ หรือถนนนะครับ hỏi đường ก็คือถามทางนะครับ đến แปลว่าไปนะครับ chùa Một Cột ก็คือ chùa นี่ก็คือวัดนะครับ một ก็คือหนึ่ง กฎก็คือเสานะครับวัดหนึ่งเสา เป็นชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแห่งหนึ่ง เป็นการสนทนาระหว่างแองเจลากับบักเทียนบักเทียนนะครับ บักเทียนหน้า ตัวบักนี่อาจจะแปลได้ทั้งลุงทั้งป้านะแต่ ผมดูสังเกตดูในบทสนทนาไม่มีการระบุชื่อว่า บักคนนี้เป็นเป็นใครแต่ผมดูชื่อจากเทียนนะน่าจะเป็นผู้หญิงอ่างั้น ผมจะเรียก ตัวละครนี้ว่าป้านะครับ แองเจลาทักว่า thưa thưa bác นะครับเป็นการทักแบบสุภาพอาจจะแปลว่าคุณป้านะครับ bác cho cháu นะครับ hỏi chùa Một Cột ở đâu ạ นะครับ ป้าให้ฉันนะครับ hỏi chùa Một Cột ở đâu ถาม ว่า chùa Một Cột คือวัดเสาเดียว อยู่ที่ไหนค่ะนะครับ ก็คือขอถามว่าวัดเสาเดียวอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับ ตัวบักเทียนก็ตอบว่า cháu đi hết đường này นะครับ หลาน ไป ตามถนนนี้สุดไปสุดถนนนี้นะครับ đi hết แปลว่าสุดนะครับหรือปลายนะครับ cháu đi hết đường này หลานไปสุดถนนนี้นะครับ Đến đến đèn xanh đèn đỏ นะครับถึง đèn xanh đèn đỏ ก็คือไฟ ไดอ่า đèn นี้แปลว่าไฟนะครับ xanh ก็คือเขียว đèn xanh คือไฟเขียว đèn đỏ คือไฟแดงนะครับถึงไฟเขียวไฟแดงนะครับ thì rẽ phải แล้วเลี้ยวอ่า thì rẽ trái แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ Cháu đi thêm นะครับ เจ้าไปต่อหรือไปไปอ่า thêm แปลว่าเพิ่มนะครับหรือในที่คือไปต่อนะ đi thêm อ่าหลานไปต่อ เสาเสยโฟนะครับ เสาคือหกเสยโฟคือช่วงถนนนะครับเสยโฟ เหนือนะครับเตาอ่าจริงๆแถม thêm กับเหนือเนี่ยมันใช้ด้วยกันมันมีความหมายว่าไปอีกนะครับก็คือ อ่า cháu đi thêm เสาเสยโฟเหนือจะอ่าหลานไปอีก หกช่วงถนนนะครับโซยแสฝาย แล้วเลี้ยว อ่าเลี้ยวขวานะครับฝายนี่ขวาจ่ายนี่ซ้ายอ่า จั่วเอ๋อไงเจือกหมัดนะครับจั่วคือวัดนะครับ เอ๋อจะอยู่ไงเจือกเจือกหมัดคือข้างหน้านะครับ ไงก็คือพอดีนะครับ วัดอยู่ข้างหน้าพอดีนะครับ แองเจลาตอบว่าสะค่ะ ก็ซาล้ำคง ไกลไหมไกลไหมคะนะครับ thưa bác คุณป้านะครับ บักเทียนก็ตอบว่า không xa lắm ไม่ไกลมาก nhưng cũng không gần แต่ก็ไม่ใกล้ Bác nghĩ cháu không đi bộ được ป้าคิดว่าหลานคงเดินไปไม่ไหวไม่ได้นะครับคือเดินไปไม่ไหวนะครับ อ่าเองเจลาตอบว่า cháu nên đi bằng gì ạ หลานควรไป bằng gì คือด้วยวิธีใดนะครับด้วยอะไร คะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า bác เทียนตอบว่า Cháu có thể đi bằng xe xích lô นะครับ อ่าหลานสามารถไป ด้วยนะครับ xe xích lô คือรถจักรยานสามล้อนะครับรถซิโคลนะครับ Để ngắm đường phố Hà Nội นะครับ เพื่อนะ để คือเพื่อนะครับ ngắm นะครับ ก็คือชมนะครับ đường phố คือถนนหนทางฮานอย จะได้ดูถนนหนทางฮานอยด้วยนะครับ ถัดมานะครับแองเจลานะครับถามว่า cháu đi bằng xe ôm được không ạ ฉันไปด้วย xe ôm คือ มอไซค์รับจ้าง được không ạ ได้ไหมคะนะครับ bác เทียนตอบ bác nghĩ ป้าคิดว่า đi bằng xe ôm ไปด้วยรถมอไซค์รับจ้าง không an toàn lắm คงไม่ ไม่ปลอดภัยนักนะครับคงคือไม่นะ an toàn lắm คือปลอดภัยนักนะครับ อังเจลานะครับ พูดว่า cháu xin cảm ơn bác rất nhiều ฉันขอขอบคุณป้าอย่างมาก Chào bác ạ สวัสดีค่ะนะครับ bác เทียนตอบ không có gì ไม่เป็นไร chào cháu สวัสดีหลาน ทีนี้มาดูนะครับคำศัพท์นะครับ hỏi แปลว่าถาม hỏi đường นะครับ ก็คือถามทางนะครับ Chùa แปลว่า วัดนะครับ cột แปลว่าเสานะครับ hết แปลว่าปลายหรือสุดของอะไรสักอย่างนะครับ เด่นอ่า đèn นะครับ đèn แปลว่า หลอดไฟนะครับ đèn xanh đèn đỏ ก็คือ ไฟเขียวไฟแดงซึ่งก็คือไฟจราจรนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ thêm จุดจุดเหนือก็คือเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพิ่มไปอีกถัดมาครับเซยอ่า dãy phố นะครับ dãy phố ก็คือ อ่า city block หรือช่วงถนนนะครับ เป็นถนนเป็นช่วงๆในเมืองที่มันจะมีแยกแต่ละแยกนะแล้วก็หนึ่งช่วง คืออ่าถนนระหว่างแยกเหล่านั้นนะครับ ถัดมาครับ ngay trước mặt นะครับ ngay trước mặt ก็คือ เจือกเจือกหมัดนี่คือตรงหน้านะครับ ngay ก็คือ พอดีนะครับ ngay trước mặt คือตรงหน้าอยู่ตรงหน้าพอดี ถัดมาครับ เกินแปลว่าใกล้นะครับหงีแปลว่าคิดนะครับ เนนนี่แปลว่าควรจะ บังแปลว่า โดยนะครับ บังสีคือด้วยอะไรนะครับบังสีแปลว่าโดยใช้อะไรซึ่ง ใช้ในเรื่องของการเดินทางว่าจะไปวิธีไหนนั่นเองนะครับ ก็เถแปลว่าสามารถนะครับ หงำแปลว่าชมนะครับ ดูนะครับ an toàn แปลว่าปลอดภัย ทีนี้มาดู language point นะครับ Use bằng gì to ask how someone get uh, got to a certain place. Bằng gì เนี่ยเพื่อถามเรื่องของการ how คือ อแต่ละคนนี่สามารถไปในเดินทางไปแต่ละสถานที่ได้อย่างไรนะครับ ก็ใช้คำว่า bằng gì ในการถามนะครับ เช่นแองเจลา đến Mỹ bằng gì นะครับ ก็คือแองเจลาไปอเมริกาอย่างไรนะครับ จริงๆ bằng gì มันแปลว่าด้วยอะไรเนาะซึ่งมันก็เป็นการถามถึงวิธีการเดินทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในในภาษาไทยถ้าถ้าแปลออกมามันก็ควรจะแปลว่าอย่างไรแองเจลา đến Mỹ bằng gì แองเจลาไปอเมริกาอย่างไรนะครับ Thùy Dương sẽ đi đến khách sạn bằng gì ทุยเซืองจะไปโรงแรมอย่างไรหรือด้วยอะไรนะครับแองเจลา sẽ đi đến chùa Một Cột bằng gì แองเจลาจะไปวัดเสาเดียวอย่างไรนะครับ ถัดมานะครับ using lắm นะครับ in question or negative statement การใช้ lắm ในคำถามหรือในประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธนะครับ เช่น Từ đây đến chùa có xa lắm không นะครับ จากที่นี่ไปวัดไกลไหมนะครับ ไกลมากไหม xa lắm คือไกลมากนะ ไกลมากไหมนะครับ ถัดมานะครับ Từ đây đến chùa không xa lắm จากที่นี่ไปวัดไม่ไกลนักนะไม่ไกลมากนะครับ โอเค อันนี้ก็ lắm นะครับ อันนี้เป็นประโยคคำถามแล้วก็ประโยคปฏิเสธนะครับหมายเหตุก็คือ rất และ lắm เนี่ย อย่างที่เราเรียนมาแล้วบทแรกๆเลยนะครับ rất vui được gặp chị อะไรเงี้ย มันมันแปลว่ามาก lắm ก็แปลว่ามากนะครับ what what mean very นะครับแต่ว่าในบทที่สองเราเรียนว่า rất เนี่ยระวางไว้หน้าคำคุณศัพท์ หรือ adverb เนาะ adjective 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 เนี่ยนะครับ คุณศัพท์ adverb นี่จำไม่ได้ละ โอเค <laughs> กริยาวิเศษนะครับที่ที่มันไปขยายนะครับ ขณะที่ lắm เนี่ย come after ขณะที่ lắm เนี่ยวางไว้หลังคำกริยา วางไว้หลังคำคุณศัพท์ หรือกริยาวิเศษนะครับแล้วก็ในในบทนั้นเราก็เรียนได้แล้วว่า rất เนี่ยมันมีลักษณะเป็น more formal than lắm ก็คือมันเป็นทางการกว่าคำว่า lắm นะครับแล้วก็แต่ว่าในตอนนี้เราต้องจำไว้ว่านะครับ lắm เนี่ยสามารถใช้ในประโยคคำเฉพาะในประโยคคำถามหรือว่าปฏิเสธเท่านั้นที่ lắm นะครับสามารถใช้ได้ครับ